สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผม มาถ่ายเข็มซ่อนปลายนะครับคิดถึงครับศิวพรจอยพี่จอยสวัสดีครับ มาทันด้วยวันนี้ สวัสดีตอนเที่ยงตรงนะครับทานข้าวกันหรือยัง FC กัมพูชาสวัสดีครับ เจ้าพ่อไลฟ์ comeback พี่หนูอยู่รออยู่โรงเรียนนะ สู้ๆนะครับพักกินข้าวหรือยังเอ่ย คิดถึงเด็กดื้อเด้อพี่อีสวัสดีครับ คิดถึงสวัสดีจ้าน้องยูโรสวัสดีครับสวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยังคุณเดอะฟุตบอล พักกินข้าวแล้วครับยังไม่พักครับแต่ผมพัก แต่ยังไม่ได้กินนะครับ สวัสดีค่ะน้องยูสวัสดี มา ถ่ายอยู่ที่ มันออกไงครับ เนี่ย โอ้ย โอ้ยแสบตา มันสะท้อนน้ำครับทุกคน น้ำมัน แยงตาแสงมันแยงใส่น้ำแล้วน้ำมันแยงใส่ตานะครับไม่สามารถอยู่ได้ เจอพี่ที่สระบุรีน่ารักมากถ่ายละครอยู่ครับ
ไม่ล็อกได้
เอามันออกไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ
ไปมาเนี่ยบนบอกออกไม่ได้ เป้าหมายเข้าห้องน้ำอยู่นะ
ป้าไหมเข้าห้องน้ำอยู่เหรอทุกคนครับผมจะพาไปดูป้าไหมเข้าห้องน้ำกันครับ
นี่แน่ นี่แน่ตี โดนตีเลย
คิดถึงยูไม่ได้ไลฟ์หลายวันใกล้ปิดกล้องหรือยังตอนนี้ถ่ายได้ประมาณสัก 70% มั้งครับ
เปล่าเปล่าเปล่านะแซว
เป็นไงฟิลเตอร์นี้
แซวแซว
แก้มส้มนะครับ ฟิลเตอร์แก้มส้ม
แซวแซว
ทำไมน่ารักขอบคุณครับคิดถึงได้ไหมคิดถึงได้จะเหลือกี่คิว ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ พี่นุ่นมาไหมวันนี้ วันนี้พี่นุ่นไม่ได้มานะครับวันนี้มาเป็นบ้านของบูเลตนะครับบ้านของผมเองนะครับ คุณมีผู้หญิงไหม
การเป็นขายอะไรก็
เดี๋ยวโดนพี่นุ่นแกล้ง อ่านเม้นต์หน่อยค่ะ แก้มส้มน้องแก้มส้มครับ สวยจังขอบคุณครับ เอียงแม่ไทยเราสด
โอ้โหมันนี่แล้ว
พิธิเข้ากล้องหน่อย พิธิยัง
พี่ยังไม่มา
ไม่มาครับ วันนี้คุณทิสามา บ่ายโมงครับ เมื่อเช้าผมถ่ายไป8ซีนละ พัก2ซีนครับแล้วก็ยาวๆ
ยังลืมนึง
ดูวันนี้ผมถ่ายเยอะมากเดี๋ยวไปดู
เจ้าของบ้านนี่คะ
นี่ดูนี่
ของบ้านต้อง
บุเล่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 นี่ผมถ่ายหมดไปหมดแล้วแล้วก็ บุเล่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 นะครับ แล้วก็
พานี่
บุเล่บุเล่
พามาดูเครื่องประดับบ้านข้างในสิบุเรศ
เนี่ยครับ ฮะ
มาดูเครื่องประดับบ้านข้างใน
โอ้โห วันนี้เยอะมากพักแค่4ซีนนะครับเดี๋ยวต่อก็เลย จังหวะไลฟ์จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพักควรจะอ่านบทที่จะถ่ายต่อนะครับแต่ว่าผมมาไลฟ์นะครับเป็นนักแสดงที่
อันนี้ของสะสมของสะสมของบุเรศ
น่ารัก ควรเป็นแบบอย่างทุกคนนะครับเอาเวลาว่างมาไลฟ์แทนที่จะเอาเวลาไปอ่านบทนะ
เดี๋ยวที่ไปดูของสะสมบุเรศเลย
นางเอกอยู่ไหนนางเอกมาบ่ายโมงครับ
รับรองซื้อแน่
สู้ๆนะครับ คุณกษะ สู้ครับ สู้ๆเช่นกันนะครับพักเที่ยงอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวผม ว่าจะไปกินข้าวแล้วก็ เตรียมตัวถ่ายนะครับวันนี้ถ่ายเยอะ
บ้านบุเรศ
จำบทไม่ได้ด้วย
รอง
โอ้โหเห็นไหม
ที่เป็นรองสวยดี
เห็นไหม
ม้วนเอาไว้ใช่ไหม ม้วนเอาไว้
ไม่เป็นไรครับ แม่เคยสอนว่ายังไงคะ ทุกวันพระ ใช่น่ารักมากเพราะไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันคนติดตามเขาคิดถึงนะอุ้ยขอบคุณครับ คิดถึงทุกคนเช่นกันเด้อ อย่ามองเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ no โดนลิขสิทธิ์ไหมครับ มีโอกาสโดนนะ Instagram เปิดเพลงไม่ได้ ขอบคุณครับที่มาตอนเที่ยง I love you thank you ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับคุณโมจิ โอเคเดี๋ยวผมไว้มาไลฟ์ใหม่เนาะ ไม่ได้ไปอ่านบทนะ แอบหนีไปนอนนะครับ